สิ่งที่พูดได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ หก ตุลา ถูกพูดไปหมดแล้ว ขณะที่สิ่งที่พูดไม่ได้ ก็ยังพูดไม่ได้เหมือนเดิม ดังนั้นมองในแง่นี้แล้วเนี่ย มันไม่มีเรื่องที่จะนำเสนอมันไม่มีเรื่องอะไรใหม่ที่จะพูดแล้วจริงๆนะครับ ดังนั้นตอนที่ถูกเอ่อเชิญมาเนี่ยก็สองจิตสองใจมากว่ามาดีหรือไม่มาดีนะครับแต่ท้ายที่สุด คิดว่ายังไง ก็อาจจะมาเติมความหวัง เติมกำลังใจให้กันและกันได้ ทุกท่านครับผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ครับเมื่อหลายปีที่แล้วสักประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสไปเยือนอุทยานประวัติศาสตร์ถังแดงที่จังหวัดพัทลุง เป็นครั้งแรกที่ผมได้ฟังเรื่องราวความโหดร้ายของเหตุการณ์ถังแดง ที่ ได้รับฟังจากผู้มีประสบการณ์ตรงเป็นครั้งแรก เราได้ยินได้ฟังเรื่องถังแดงจากการอ่านหนังสือจากการศึกษาประวัติศาสตร์แต่การไปอยู่ที่สถานที่เกิดเหตุจริงและการได้รับฟังเรื่องราวจากครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจริงมันให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทหารเข้ามาตั้งถิ่นฐานปฏิบัติการที่บ้านเกาะหลุงเพื่อกวาดล้างบุคคลที่ต้องสงสัยว่าฝักใฝ่ แนวคิดคอมมิวนิสต์และทำงานให้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย มีการจับบุคคลเหล่านี้ครับมาสอบสวน ซ้อม ทารุณ ทำร้ายร่างกาย หมดสติ จับยัดลงถังน้ำมันสองร้อยลิตรแล้วจุดไฟเผา เพื่อทำลายหลักฐาน นี่เป็นที่มาของคำว่าเผาลงถังแดงที่เกิดขึ้นในตอนนั้น หลายคนตายจากการถูกเผาทั้งเป็นหลายคนถูกซ้อมจนเสียชีวิต แล้วเอาศพมาเผาทำลายหลักฐาน ตัวเลขผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ถังแดงจากศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยระบุไว้ว่า มีจำนวนถึง สามพัน คน น่าสนใจครับว่ารัฐเลือกใช้วิธีจะจัดการกับผู้เห็นต่างเพื่อสร้างความหวาดกลัว โดยหวังลึกๆว่าจะทำให้ประชาชนถอยตัวออกห่างไม่สนับสนุนการทำงานของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แต่ทว่าเหตุการณ์กลับพลิกกลับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ซ้อมทารุณและการเข่นฆ่าโดยเจ้าหน้าที่รัฐทำให้ประชาชนโกรธและเข้าร่วมกับการทำงานของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ผมอยากให้พวกเราลองจินตนาการดูครับ ถ้าพี่ของเราถ้าน้องของเราถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือถ้าลูกของเรา เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเผา ทั้งเป็น ในถังแดง น้ำมันร้อนๆท่านจะรู้สึกยังไง ปัจจุบันครอบครัวของผู้สูญเสียยังไม่ได้รับการเยียวยา มีเพียงอนุสาวรีย์ ที่ประชาชนก่อสร้างกันเอง เป็นที่เตือนความจำให้กับผู้พบเห็น และเป็นตัวแทนของผู้สูญเสีย ประวัติศาสตร์ถังแดงไม่เคยถูกบรรจุ ในเรื่องเล่าหลักของชาติ ไม่เคยมีการดำเนินคดีอย่างเป็นทางการกับทหารที่ก่อก่อเหตุครับ ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยในวันนั้นและแนวร่วมต่อต้านเผด็จการแห่งชาติมีการจัดชุมนุมเปิดแถลงการเปิด การชุมนุมที่สนามหลวง และแถลงการวันนั้น หนึ่งในข้อเสนอของศูนย์กลางนิสิตก็คือ การเรียกร้องให้รัฐบาลยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมน ข้อเรียกร้องนั้นในวัน ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ของศูนย์กลางนักศึกษา แห่งประเทศไทย ยังร่วมสมัย ยังทันสมัยจนถึงทุกวันนี้ จนถึงวันนี้ครับ ยังไม่มี ถังแดง ถูกลงโทษแม้แต่คนเดียว ยังไม่มีประชาชนผู้สูญเสีย ได้รับการเยียวยาจากรัฐ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ผม มีอยู่ ทำงานไม่ได้ ผมรู้สึกโกรธ ผมรู้สึกคับแค้น เมื่อได้ยินข่าวของ ศิริวัฒน์ใจดี ศิริวัฒน์ใจดี เป็นพลทหารสังกัดสังกัด สารวัตรทหารเรือ เสียชีวิตเมื่อวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เพิ่งปรากฏเป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ญาติได้ทำฌาปนกิจไปแล้วและเชื่อว่าพลทหารศิริวัฒน์เสียชีวิตจากอาการป่วย แต่ภายหลังเพื่อนของพลทหารศิริวัฒน์เปิดเผยว่าคุณศิริวัฒน์ถูกฝึกในสังกัด โดยถือว่าฝึกหนักมาก มีการสั่งให้วิ่งหลายรอบพลทหารศิริวัฒน์มีท่าทีที่ไม่ไหวหน้ามืด คล้ายจะเป็นลม และวูบตรงขาครูฝึก ครูฝึกจึงได้เตะขา และซี่โครงด้วยรองเท้าคอมแบทและตบหน้าอีกหนึ่งครั้งเพราะมองว่าเป็นการสำออย พร้อมให้เพื่อนพลทหารอุ้มไปตากแดดหน้าเสาธง โดยไม่มีการปฐมพยาบาล จนกระทั่งหกโมงเย็นของวันนั้น เพื่อนได้ไปตรวจสอบแล้วได้ยินเสียงร้องอืออือพบว่าคุณศิริวัฒน์น้ำลายฟูมปาก มีอาการชัก อุจจาระราด จึงรีบพาตัวคุณศิริวัฒน์ ไปส่งโรงพยาบาล แต่คุณสิริวัฒน์เสียชีวิตระหว่างทาง จากคำบอกเล่าของพี่สาวครับคุณสิริวัฒน์ เป็นคนเรียนดี พอจบม หก ที่บ้านไม่มีเงินส่งเสียให้เรียนมหาลัย จึงตัดสินใจไปเป็นทหารเกณฑ์โดยหวังว่าตัวเองอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับครอบครัว ได้ด้วยการรับ ราชการในอาชีพทหาร นี่คือความตั้งใจของสิริวัฒน์ใจดีที่เสียชีวิต ใน อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี พี่สาวของคุณสิริวัฒน์ครับกล่าวว่าในการชันสูตรศพของโรงพยาบาลตำรวจระบุว่ามีซี่โครงหัก พร้อมวงเล็บไว้ว่าไม่แน่ใจว่าเกิดจากการทำ ซี พี อาร์ หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามจากการฟังข้อมูลของเพื่อนพลทหารหลายนาย เห็นว่าน่าจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์ฝึก โดยเพื่อนพลทหารหลายคนพร้อมเป็นพยานให้ กลับมาอีกครั้ง การจะเลี้ยงคนคนหนึ่ง ให้มีอายุถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านคิดว่าครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ ท่านคิดว่าจะเลี้ยงคนคนหนึ่งให้อายุถึง ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สังคมทั้งสังคมใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ ผมเป็นพ่อคนเหมือนกัน ผมนึกไม่ออกว่า ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดกับลูกของผม ผมจะทำใจได้อย่างไร ผมจะมีแรงมีกำลังจิตกำลังใจใช้ชีวิตต่อไปหรือไม่ ถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวผมเองผมไม่แน่ใจ ทุกท่านครับ เหตุการณ์ตากใบ เหตุการณ์ตากใบเริ่มต้นจากการชุมนุมเพื่อประท้วงกรณีชุดรักษาความปลอดภัย หมู่บ้านแปดคนที่ถูกจับกุมในข้อหาส่งปืนให้กับผู้ก่อความไม่สงบ ผู้ชุมนุมประมาณ หนึ่งพัน คนครับชุมนุมด้วยมือเปล่า แต่กองทัพในวันนั้นตัดสินใจสลายการชุมนุมมีผู้เสียชีวิตในที่ชุมนุมทันทีเจ็ดราย ห้าในเจ็ดถูกยิงที่ศีรษะ ส่วนผู้ชุมนุมที่เหลือทั้งหมดนับพันถูกจับขึ้นรถทหารไปสอบสวนที่ค่ายอิงคยุทธ ทหารผู้บังคับบัญชา บังคับให้ผู้ชุมนุมนอนทับกันไปบนรถเป็นเวลากว่าสามชั่วโมง เมื่อไปถึงค่ายมีผู้ชุมนุมเสียชีวิตเจ็ดสิบแปดราย เหตุการณ์นี้ครับศาลชี้ว่าการตายเกิดจากการขาดอากาศหายใจ และเกิดขึ้นระหว่างอยู่ภายใต้การควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่รัฐ ภาคประชาชนรณรงค์ครั้งแล้วครั้งเล่าเรียกร้องให้คน ทำผิดมาลงโทษ แต่กลับไม่มีความคืบหน้ารวมถึงคดีที่ ตายจากการชุมนุมเจ็ดศพแรกด้วย จนกระทั่งคดีใกล้หมดอายุความ ญาติผู้สูญเสียจึงรวมตัวกันฟ้องใหม่อีกครั้ง มีการออกหมายจับทหารและตำรวจระดับสูงเจ็ดคน แต่จนถึงวันนี้อีกสิบเก้าวันจะหมดอายุความ ยังตามจับจำเลยมาขึ้นศาลไม่ได้แม้แต่คนเดียว หนึ่งในจำเลยนั้นคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ ในขณะนั้น ส่งหนังสือ ลาประธานสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง สามสิบ ตุลาคม อ้างว่าไปรักษามะเร็งที่ต่างประเทศ ซึ่งประชาชนจำนวนมากตั้งข้อสงสัยว่าเป็นความพยายามหลีกเลี่ยงคดีหรือไม่ ถ้าภายในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ยังตาม จำเลยขึ้นศาลไม่ได้ คดีก็จะหมดอายุความ ผมยกตัวอย่างสามเรื่องนี้มาเพื่อพูดอะไรครับ ผมอยากจะบอกว่า เรายอมรับเหตุการณ์อย่างนี้ได้อย่างไร สามเหตุการณ์นี้ มีความเหมือนกันที่ไหน ความเหมือนกันก็คือ การดำรงอยู่ของวัฒนธรรม ลอยนวลในสังคมไทย คนที่ทำผิด ไม่เคยถูกดำเนินคดีเลยสักครั้ง ผมคิดว่านี่เป็นความล้มเหลว ทางสามัญสำนึกครั้งใหญ่ของสังคมไทย ครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดเวลาหลายทศวรรษ แต่ กลับ ทำอะไร คนที่เจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนในการปราบปรามริดรอนสิทธิเสรีภาพประชาชนจนถึงเข่นฆ่าเอาชีวิตประชาชนไม่ได้สักครั้ง นี่เป็นความล้มเหลวทางสามัญสำนึกครั้งใหญ่มากของสังคม ทุกท่านครับ ผมเสนออย่างนี้เราจะเข้าใจมันได้ยังไง ผมเสนอว่าวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลนี้ ไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบ พูดอีกครั้งไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบ แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นในการทำให้ระบบนี้ดำรงอยู่ได้ วัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ ระบบนี้ดำรงอยู่ได้ ระบบนี้คืออะไรครับระบบนี้คือระเบียบทางเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ที่มีลำดับชั้นแบบจารีต จะทำให้ระเบียบระบบแบบนี้ดำรงอยู่ได้ต้องอาศัยวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลเหล่านี้ ดังนั้นมันไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบแต่มันเป็นความจำเป็น ที่ระบบจะต้องมีวัฒนธรรมแบบนี้อยู่ ทุกท่านครับ ผม พยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างประเทศไทย ที่เป็นประชาธิปไตยที่มีเสรีภาพ มีความเจริญก้าวหน้ามีความเสมอภาคเท่าเทียม ที่ผ่านมานะครับ ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา วันนี้ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วและแน่นอนผมเป็นจำเลยคดีหนึ่งหนึ่งสองอีกสองคดี แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ นี่ไม่ใช่เวลาของการท้อถอยนะครับคุณเบญจาเมื่อสักครู่พูดไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันแสดงให้เห็นชัดเจน ว่าเพดานความคิดของสังคมไทยมันก้าวหน้าไปมาก ในการเลือกตั้ง หกสิบหก ก็เป็นในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นที่ชัดเจน ว่าเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กลายเป็นเรื่องที่พูดกันได้อย่างแพร่หลายในสื่อหลักในการดีเบตครั้งสำคัญสำคัญของการเลือกตั้งก็มีการตั้งประเด็นนี้ทุกครั้ง มันแสดงให้เห็นว่าสังคมมันเคลื่อนไปไกลมากมันแสดงให้เห็นว่าสังคมมีความก้าวหน้าดังนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีช่วงเวลาไหนในประวัติศาสตร์ หกสิบ ปีที่ผ่านมาเลยที่วาระที่ก้าวหน้าของสังคมไทยแบบนี้จะถูกพูดอย่างแพร่หลายและถูกทำให้เป็นเรื่องสามัญทุกวันทุกวันอย่างนี้ ทุกท่านครับ หลายคนผ่าน หก ตุลามาแล้ว หลายคนผ่านเหตุการณ์ สามสิบห้า พฤษภา สามสิบห้า หลายคนผ่านเมษาพฤษภา ห้าสาม หลายคนผ่านเหตุการณ์ช่วงการชุมนุมของนิสิตนักศึกษาประชาชนปี หกสาม หกสี่ ถ้าที่ผ่านมาเราคิดว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้ว ผมเชิญชวนทุกคนให้คิดว่าดีที่สุดของเรายังไม่พอ Our best is not good enough ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจะมาถึง ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการตื่นตัวทางการเมืองของประชาชนในวันนี้ไม่สามารถลบเลือนออกไปได้ง่ายๆ อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนในวาระครบรอบ หก ตุลาอีกครั้ง เข้มแข็งและมีกำลังใจเดินหน้าต่อไปด้วยกันเพื่อสร้างสังคมที่มีเสรีภาพ มีอิสรภาพ มีภราดรภาพ